คืนหนึ่งในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ฝูงบิน เอ็ม อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ของเยอรมันกำลังบินลาดตระเวนค้นหาข้าศึกท่ามกลางแสงจันทร์เป็นคืนที่อากาศดีมาก เมื่อฝูงบินเพชฌฆาตฝูงนี้บินเข้าไปอยู่ในแสงจันทร์จะเกิดแสงสะท้อนที่เครื่องบินระยิบระยับทุกลำมีเครื่องตรวจจับเป้าซึ่งอยู่ในรัศมีไกลพอสมควร ในระยะเวลาเช่นนี้จะมีแค่แต่ข้าศึกเท่านั้นที่จะบินอยู่ในท้องฟ้าได้เพราะ เอ็ม อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ฝูงนี้เป็นเครื่องบินเยอรมันฝูงเดียวที่ขึ้นบินในคืนนั้น ใน เอ็ม อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ลำหนึ่งซึ่งบินนำฝูงอยู่อย่างสง่าผ่าเผยมีนักบินหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีเป็นนักบินที่หนึ่งเขาเป็นผู้สอนให้เครื่องบินทิ้งระเบิดอังกฤษได้รู้ว่าความเป็นกับความตายแตกต่างกันอย่างไรนักบินผู้นี้ได้สร้างความพินาศให้กับกองบินทิ้งระเบิดอังกฤษมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ทหารสัมพันธมิตรในแอฟริกาเคยยกย่องนับถือในฝีมือของจอมพลลอมเมลแม่ทัพรถถังเยอรมันจนถึงกับขนานนามให้เขาว่าจิ้งจอกทะเลทรายเช่นกันฝูงบินทิ้งระเบิดข้าศึกก็ขนานนามให้นักบินหนุ่มผู้นี้ว่าปีศาจแห่งความมืดใครๆก็รู้จักเขาเขาคือไฮวูฟกัง ชนาเฟอร์นักบินฝีมือฉกาจแห่งยุโรปตะวันตกข้างหลังชนาเฟอร์ยังมีพลประจำเครื่องอีกสองคนคือนายทหารสื่อสารเรืออากาศตรีฟริสลุมเพลฮาร์ตเขามีหน้าที่ประจำจอเรดาร์สำหรับตรวจจับเป้าเครื่องบินในอากาศอีกคนหนึ่งคือพันจ่าอากาศเอกวินเฮลเกมสเลอร์ช่างเครื่อง ทั้งลุมเพนฮาร์ตและเกนสเลอร์ เป็นพลประจำเครื่องบินเดียวกับสนาวเฟอร์มาหลายครั้งเขารู้ดีว่านักบินของเขามีฝีมือร้ายกาจเพียงใด จากข่าวกรองเครื่องบินทิ้งระเบิดอังกฤษจำนวนหนึ่งได้ขึ้นบินจากเกาะอังกฤษแล้วและกำลังข้ามช่องแคบมาถึงแผ่นดินใหญ่ในไม่ช้า และนักบินเยอรมันทุกคนรู้ดีว่าเขาต้องพบกับข้าศึกเป็นแน่นอน นายทหารสื่อสารประจำเครื่องต่างก็เพ่งมองที่จอตรวจจับเป้าแต่ก็ไม่มีสัญญาณแสดงว่ามีเครื่องบินอยู่ในบริเวณใกล้เคียง ยิ่งนานไปทุกคนก็ยิ่งตื่นเต้นและกระหายที่จะพบกับข้าศึกเร็วๆทั้งหลายมีจุดหมายเดียวกันคือทำลายข้าศึกให้หมดสิ้นไม่ให้มีโอกาสไปทิ้งระเบิดที่มั่นในเยอรมันได้ เสียงพูดวิทยุระหว่างลำเพิ่มขึ้นตลอดเวลาเพราะนักบินเหล่านั้นแปลกใจที่ไม่มีวี่แววของข้าศึกตามข่าวที่ได้รับ ขณะนั้นดึกมากแล้วแต่ละคนรู้สึกอ่อนเพลียและง่วงนอนแต่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะหลับ เรืออากาศตรีลุมเพลฮาร์ตเฝ้ามองจอภาพเรดาร์ตรวจจับเป้าโดยไม่ละสายตา ทันใดนั้นเขาก็รายงานสนาวเฟอร์ด้วยเสียงที่แสดงออกถึงความตกใจว่า เครื่องบินข้าศึกระยะ สามพัน เมตรกำลังใกล้เข้ามา ความสูงเท่ากันทางขวามีอีกเครื่องหนึ่ง สนาวเฟอร์ได้ยินรายงานตั้งแต่ต้นแล้วรวบรวมสมาธิเพื่อเตรียมตัวเข้ารบเสียงวิทยุระหว่างลำติดต่อกันดังสับสนพอสมควรชนาเฟอร์กระชับเข็มขัดรัดตัวมือจับคันบังคับแน่นขึ้นชั่วครู่ก็มีเงาเครื่องบินทิ้งระเบิดข้าศึกลำหนึ่งใกล้เข้ามาจนสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เป้าเครื่องบินข้าศึกลำนั้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆมันอยู่ตรงหน้าของชนาเฟอร์ทันที ดูเหมือนว่าพลปืนเครื่องบินทิ้งระเบิดแลงคาสเตอร์ลำนั้นจะจำลักษณะของ เอ็ม อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ได้ดีไม่ทันไรเขาก็สาดกระสุนเข้าใส่ เอ็ม อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ของสนาวเฟอร์อย่างเมามันกระสุนวิ่งแหวกผ่าน เอ็ม อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ของเขาไปอย่างหวุดหวิด ขณะที่กำลังพิจารณาสถานการณ์อยู่นั้นเขาก็มองเห็นวงแสงสีเงินกลมๆสี่วงอยู่เบื้องหน้าใช่แล้วใบพัดของเครื่องบินแลงคาสเตอร์ข้าศึกกำลังบินตรงมาหา เอ็ม อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ของเขาทุกคนหายใจไม่ทั่วท้องรอบตัวมีแต่ความมืดอยู่ดีๆก็มีแสงระยิบระยับโผล่ออกมากลายเป็นข้าศึกไปเสียแล้วชนาเฟอร์ยังคงมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ทุกประการเขากดคันบังคับไปข้างหน้าทันทีเครื่องของเขาดำดิ่งรวดเร็วจนหูอื้อไปหมดสนาวเฟอร์เองทำอะไรไม่ถูกในจังหวะแรกอาศัยประสบการณ์และความชำนาญประกอบกับสมาธิที่ดีทำให้เขาสามารถบังคับเครื่องบินได้อีกครั้งชนาเฟอร์เร่งความเร็วเต็มที่เท่าที่มีอยู่หันเข้าจี้เครื่องบินข้าศึกไม่ให้เสียเวลาไม่ช้าระยะระหว่าง เอ็ม อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ และแลงคาสเตอร์ลำนั้นก็ร่นเข้ามาจนเหลืออีกไม่กี่ร้อยเมตรกระสุนปืนกลพุ่งออกจาก เอ็ม อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ของเขาไปเข้าเป้าแลงคาสเตอร์ลำนั้นอย่างแม่นยำเครื่องบินข้าศึกเกิดระเบิดกลางอากาศลูกไฟขนาดใหญ่ทำให้พื้นที่บริเวณนั้นสว่างจ้ากลบแสงจันทร์จนหมดสิ้นชนาเฟอร์บังคับเครื่องให้บินสูงขึ้นผ่านซากการระเบิดของเหยื่อรายนั้นไปเครื่องบินแลงคาสเตอร์อีกลำหนึ่งก็บินจี้ เอ็ม อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ของเขาหมายจะล้างแค้นแทนเพื่อนของตนชนาเฟอร์มองเห็นข้าศึกอย่างชัดเจนเพราะแสงไฟจากระเบิดช่วยส่องสว่างโดยบังเอิญเขาเลี้ยวไปทางขวาแล้วบินเหนือเครื่องบินข้าศึกอีกประมาณ ห้าถึงหก ลำซึ่งกำลังบินวนลูกไฟจากการระเบิดเป็นโอกาสให้ชนาเฟอร์ตั้งตัวได้เขาเลี้ยวกลับมาโจมตีอีกครั้งหนึ่งโดยที่ข้าศึกไม่ทันระวังตัว ศีรษะของเขาก้มไปข้างหน้าเล็กน้อยมองหาเป้าที่เหมาะเจาะแล้วก็ยิงไปหลายชุดด้วยปืนกลประจำเครื่อง ในไม่กี่วินาทีเครื่องบินข้าศึกก็ถูกกระสุนเข้าที่เครื่องยนต์ด้านซ้ายเกิดระเบิดขึ้นจนปีกหักเหยื่อของเขาดิ่งลงสู่พื้นโลกอย่างสิ้นหวัง ต่อมาไม่อีกกี่นาทีชนาเฟอร์ก็พูดวิทยุถึงเครื่องบินเยอรมันทุกลำว่า เอาล่ะพอแค่นี้เรากลับกันดีกว่านักบินเยอรมันมองดูเครื่องบินทิ้งระเบิดแลงคาสเตอร์สองลำซึ่งกำลังตกสู่พื้นโลกจากการยิงชนาเฟอร์ทั้งสองลำถูกกระสุนหลายชุดลำแรกปีกหักก่อนและระเบิดกลางอากาศแหลกไม่มีชิ้นดีลำที่สองถูกกระสุนจนปีกหักตกลงสู่พื้นล่างปล่อยเปลวไฟและควันเป็นทางยาวฝูงบินเยอรมันกำลังบินกลับระหว่างการบินกลับสนามเขาสั่งให้คอยตรวจดูเป้าข้าศึกอย่างเต็มที่ตลอดเวลาเขาไม่แน่ใจว่าจะมีฝูงบินทิ้งระเบิดอื่นๆที่ข้าศึกส่งมาตามล่า หลังจากที่บินมาได้พักใหญ่ ลุมเพนฮาร์ดก็ตรวจจับเป้าเครื่องบินข้าศึกได้อีกที่ระยะสูง สี่พัน เมตร เขารีบรายงานให้นักบินของเขาทราบทันที ชนาเฟอร์รับทราบเลี้ยวไปทางซ้ายเล็กน้อยไม่ช้าเงาดำขนาดใหญ่ก็ปรากฏอยู่เบื้องหน้าของเขา เช่นเคยเครื่องบินทั้งสองฝ่ายบินเข้าหากันด้วยความเร็วสูงต่างฝ่ายต่างมุ่งมั่นที่จะเอาชนะกันให้จงได้ เป็นเวลาสามนาทีที่ทั้งสองบินขับเคี่ยวกันอยู่ในความมืด ทั้งสองลำบินมาประจันหน้ากันอีกแต่ระยะยังไกลมากเกินกว่าที่จะยิงให้ได้ผลชนาเฟอร์เร่งความเร็วสูงสุดลดความสูงลงเล็กน้อยเพื่อหลบวิถีกระสุนของแลงคาสเตอร์ลำนั้นแล้วยกหัวเครื่อง เอ็ม อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ขึ้นอีกคราวนี้เขามองเห็นเป้าในศูนย์ปืนค่อนข้างชัด ทันทีที่กดปุ่มยิงกระสุนของเขาก็วิ่งเข้าเป้าอีกเป็นครั้งที่สามถูกตั้งแต่ลำตัวทางด้านท้ายมาจนถึงด้านหัวแลงคาสเตอร์ลำนั้นเฉียงออกทางซ้ายควันขโมงทั้งลำตกลงสู่พื้นดินชั่วพริบตาชนาเฟอร์เปลี่ยนเข็มเดินทางกลับสนามบินชั่วคราวของเยอรมันในฮอลแลนด์ ไม่กี่วินาทีเขาก็นำเครื่องเข้ามาในเขตสนามบินและลงสนามโดยปลอดภัย คืนแล้วคืนเล่าที่ต้องมีการบินลาดตระเวนในเวลากลางคืนเพราะอังกฤษส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดข้ามทะเลมาอยู่บ่อยครั้งฝ่ายเยอรมันไม่สามารถรู้ได้ว่าบินมาเมื่อไหร่ การส่งเครื่องบินไปลาดตระเวนหาข่าวก็ไม่สู้จะได้ผลในระยะหลังเพราะไม่สามารถรอดพ้นจากการถูกทำลายโดยข้าศึกที่มีจำนวนมากกว่าหลายเท่า ระหว่างที่พักผ่อนอยู่ในห้องเตรียมพร้อมนั่นเองชนาเฟอร์ก็เอนตัวหลับไปบนโซฟา เกนเซเลอร์นั่งอยู่ข้างๆเขาจุดบุหรี่สูบแล้วมองชนาเฟอร์ซึ่งหลับอย่างไม่สนใจโลก เรืออากาศโทไฮชนาเฟอร์อายุเพียง ยี่สิบสอง ปีของเขาไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่มีฝีมือเกนเซเลอร์เอนตัวพิงพนักเก้าอี้แล้วนึกถึงความหลังครั้งก่อนๆที่เขาเคยร่วมบินกับสนาวเฟอร์ เกนเซเลอร์เอนตัวพิงผนังเก้าอี้แล้วนึกถึงความหลังครั้งก่อนๆที่เขาเคยร่วมบินกับชนาวเฟอร์เกนเซเลอร์นึกถึงวันที่สองมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง เมื่อชนาวเฟอร์ยิงเครื่องบินตกลำแรกต่อมาในวันที่หนึ่งสิงหาคมระหว่างการต่อสู้ในเวลากลางคืนชนาวเฟอร์อาศัยความว่องไวและความแม่นยำยิงเครื่องบินข้าศึกตกอีกสามลำเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบสองเครื่องยนต์ทั้งสิ้นเครื่องบินทิ้งระเบิดสี่เครื่องยนต์ลำแรกที่ชนาวเฟอร์ยิงตกเป็นเครื่องฮาลิแฟลก ซึ่งเสียท่าให้เขาในการรบเมื่อคืนวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมลำนั้นเป็นเหยื่อลำที่หกที่ชนาวเฟอร์ยิงตกในเวลากลางคืนขณะนั้นเขาเป็นผบ.หมู่บินที่สี่ฝูงบินลาดตระเวนกลางคืนที่หนึ่ง จนถึงวันที่สิบหกธันวาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสามชนาวเฟอร์ยิงเครื่องบินข้าศึกตกมาแล้วสามสิบหกลำล้วนแล้วแต่เป็นเหยื่อที่ยิงตกในเวลากลางคืนทั้งสิ้น ในวันที่สิบหกธันวาคมนั่นเองชนาวเฟอร์บินปฏิบัติการเหนือพื้นที่อันตรายข้าศึกและวงล้อมของเครื่องบินข้าศึกแต่เขาก็ยิงเครื่องบินข้าศึกตกสี่ลำในเวลาสี่สิบนาทีของการรบกลางอากาศที่ดุเดือด วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีหนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบสาม เขาได้รับเหรียญกล้าหาญเนื่องจากปฏิบัติหน้าที่จนเกิดผลสำเร็จด้วยความกล้าหาญอย่างยิ่ง แต่นั่นไม่ทำให้นักบินหนุ่มหยุดยั้งในการที่จะทำลายเครื่องบินข้าศึกด้วยความสามารถของเขาจนฝ่ายอังกฤษรู้จักชื่อของไฮวูฟกัง ชนาเฟอร์ดีแทบทุกคน สิบเจ็ด มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ชนาเฟอร์บินกลับสนามหลังจากที่ยิงเครื่องบินข้าศึกตกไปแล้ว แปดสิบ ลำ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เขาได้รับช่อชัยพฤกษ์ประกอบเหรียญกล้าหาญเขากลายเป็นมัจจุราชแห่งความมืดที่ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วกองทัพอากาศเยอรมันและสัมพันธมิตรฝีมือของเขาหาที่เปรียบได้ยากนัก วันที่ สาม สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ชนาเฟอร์ก็ได้รับดาบไขว้ประดับช่อชัยพฤกษ์เป็นคนที่ แปดสิบสี่ แห่งกองทัพเยอรมัน หลังจากที่เขายิงเครื่องบินทิ้งระเบิดข้าศึกตกในเวลากลางคืนถึง แปดสิบเจ็ด ลำ มันเป็นเกียรติที่ได้มาด้วยความยากลำบากและเสี่ยงชีวิตเป็นอย่างยิ่ง เกนสเลอร์นึกถึงความสำเร็จของชนาเฟอร์แล้วก็อดที่จะระลึกถึงวันสำคัญในชีวิตของชนาเฟอร์และของเขาเองไม่ได้ วันนั้นเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ก่อนที่ชนาเฟอร์จะได้รับดาบไขว้ประดับช่อชัยพฤกษ์ หก วัน เครื่องบินทิ้งระเบิดอังกฤษประมาณ สี่ร้อย ลำ บินข้ามทะเลมุ่งหน้ามาทางเมืองสตุตการ์ดซึ่งเป็นเมืองอุตสาหกรรมที่สำคัญทางตอนใต้ของเยอรมัน และเป็นบ้านเกิดของชนาเฟอร์ด้วย ทันทีที่ได้รับข่าวชนาเฟอร์และเพื่อนคู่ใจอีกสองคนก็กระโดดขึ้นเครื่องด้วยความรีบร้อนนำเครื่อง เอ็ม อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ขึ้นเพียงลำเดียวไล่ติดตามฝูงบินมหึมาของอังกฤษฝูงนั้น ลุมเพลฮาร์ดและสเกลเลอร์รู้สึกตกใจกลัวเล็กน้อยไม่เคยมีคืนไหนที่ยิ่งใหญ่เท่าคืนนี้อีกแล้วจะเป็นไปได้หรือที่เครื่องบินเยอรมันลำเดียวจะสกัดกั้นเครื่องบินอังกฤษถึง สี่ร้อย ลำได้ เอ็ม อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ของสนาวเฟอร์ขึ้นบินจากสนามบินในฮอลแลนด์ถือเข็มมายังเยอรมันตอนใต้ไล่ตามข้าศึกมาด้วยความเร็วสูงสุดเท่าที่เครื่องยนต์ทั้งสองจะทำได้เจอแล้วครับเจอแล้วตรงหน้าเราพอดี ลุมเพลฮาร์ตตะโกนบอกสนาวเฟอร์ทันทีที่พบสัญญาณ ดีแล้วชนาวเฟอร์ตอบชนาวเฟอร์ดีใจรีบเร่งความเร็วไปในทิศทางที่ลุมเพลฮาร์ตรายงานชนาวเฟอร์ร่นระยะเข้าไปเรื่อยๆเขาเร่งความเร็วจนสูงสุดแต่ก็ดูเหมือนว่ายังไม่ทันใจเสียเลยพอใกล้เข้ามา เอ็ม อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ถูกไฟฉายข้าศึกส่องแยงตาชนาวเฟอร์รีบบังคับเครื่องหลบเข้าไปในความมืดเพื่อไม่ให้ข้าศึกเห็นตัวแต่เวลาไม่กี่วินาทีที่ข้าศึกเห็นเครื่องบินของเขาก็พอเพียงสำหรับข้าศึกแล้วทันทีที่หลบเข้าไปในความมืดข้าศึกก็สาดกระสุนตามมาท้องฟ้าสว่างไสวไปด้วยไฟปากกระบอกปืนกลชนาวเฟอร์นำเครื่องออกไปนอกลำแสงนั้นก่อนแล้วกระสุนข้าศึกจึงผ่านเขาไปเสียหมด เขาจำตำแหน่งโดยประมาณของข้าศึกได้จึงหันหัวไปจี้พอเข้ามาใกล้ก็เห็นเงาดำๆใช่แน่แล้วเอาเลยครับลุมเพลฮาร์ดเชียร์อยู่ข้างหลังลืมความตายเสียจนหมดสิ้นนึกอยู่อย่างเดียวว่าเมื่อไหร่ชนาวเฟอร์จะแผลงฤทธิ์เสียที และแล้วชนาเฟอร์ก็ได้จังหวะที่เงาเครื่องบินข้าศึกเข้ามาในศูนย์ปืนเขากดปุ่มยิงออกไปหลายชุดเสียงปืนกลและแรงสั่นสะเทือนทำให้กระจกหน้าต่างเกือบจะแตกทีเดียวต่างก็เฝ้ามองทางกระสุนวิ่งเข้าเป้าด้วยความตื่นเต้นไม่ช้าเครื่องบินลำนั้นก็ถูกกระสุนเข้าที่กลางลำเกิดไฟไหม้ที่ลำตัวและปีกในเวลาไม่กี่วินาทีไฟก็ไหม้จนเกือบจะหมดทั้งลำเครื่องบินลำนั้นบินถลาไปทางข้างแล้วหมุนติ้วตกลงสู่พื้นดินชนาเฟอร์ไม่แน่ใจด้วยว่าเครื่องบินขับไล่ของเยอรมันนอกเหนือจากเครื่องของเขาจะขึ้นบินมาสนับสนุนเขาหรือไม่ชนาเฟอร์เพียงแต่คิดว่าฉันมีหน้าที่อะไรฉันก็ต้องทำหน้าที่นั้นให้สำเร็จโดยเร็วที่สุด เขาบินอยู่ใต้ฝูงบินทิ้งระเบิดข้าศึกหลายนาทีด้วยความเครียดอย่างเต็มที่มองขึ้นไปทีไรก็เห็นเต็มท้องฟ้าบาดตาบาดใจเขาเหลือเกินได้แต่รอจังหวะที่เครื่องบินข้าศึกลำหนึ่งลำใดจะบินออกมาจากขบวนก่อน ลำนี้แหละคือลำที่จะนำทิศทางให้กับเครื่องบินทิ้งระเบิดที่เหลือให้ไปทิ้งระเบิดให้ถูกเป้าหมายถ้าทำลายมันได้ลำอื่นๆก็คงไปทิ้งระเบิดกันไม่ถูกที่ทันใดนั้นก็มีเงาเครื่องบินลำหนึ่งบินผ่าน เอ็ม อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ของสนาวเฟอร์ไปทั้งสามคนใน เอ็ม อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ลำนั้นหายใจไม่ทั่วท้องมันจะต้องเป็นเครื่องบินนำทางเป็นแน่หรือว่าฝูงบินข้าศึกมาถึงตำบลที่จะต้องทิ้งระเบิดโจมตีแล้วชนาวเฟอร์ยังใจเย็นบินเข็มเดิมต่อไปมองดูในศูนย์ปืนแล้วเห็นเครื่องบินข้าศึกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแสดงว่าความเร็วของเขายังอยู่ดีระยะร่นเข้าไปใกล้จนถึงขนาดมองเห็นเครื่องบินข้าศึกทั้งลำชัดด้วยตาเปล่าเขาเห็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้วก็กดปุ่มยิงไปยังเป้าข้าศึกเสียงกระสุนออกจากปากกระบอกดังกลบเสียงเครื่องยนต์ทั้งสองข้างครู่หนึ่งชนาวเฟอร์ยิงออกไปหลายชุดแล้วก็เลี้ยวซ้ายหลบข้าศึกไม่ทันไรแลงคาสเตอร์ซึ่งเป็นเครื่องบินลำที่นำทางให้ฝูงก็ถูกกระสุนของเขาอย่างเต็มที่ความมืดได้กลายเป็นความสว่างไสวจากการระเบิดของแลงคาสเตอร์ลำนั้นในเวลาไม่กี่วินาทีมันระเบิดกลางอากาศแตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยทั่วบริเวณแรงระเบิดทำให้ เอ็ม อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ของสนาวเฟอร์ถึงกับสะเทือนนี่คงเป็นเพราะเจ้าเครื่องบินนำฝูงก็บรรทุกระเบิดและกระสุนปืนมาเป็นจำนวนมาก เมื่อตะลึงอยู่กับการระเบิดครั้งใหญ่ได้ไม่นานชนาวเฟอร์ก็มีความรู้สึกว่า เอ็ม อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ ของเขาเอียงข้างขวามากตรวจดูหน้าปัดต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วพบว่าเครื่องยนต์ขวาดับใบพัดหมุนด้วยแรงลมเท่านั้นเข้าใจว่าจะถูกยิงเมื่อบินตามข้าศึกก่อนหน้านี้แต่โชคดีที่ไม่มีการระเบิดแต่อย่างใดชนาวเฟอร์ไม่สนใจกับความเสียหายที่เกิดขึ้นมากนักตรงกันข้ามเขากลับมองหาฝูงบินข้าศึกต่อไปเป็นห่วงว่ามันอาจจะปลดระเบิดเสียอีกเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็หมายถึงความพินาศของเมืองและประชาชนเบื้องล่างเขาเฝ้ามองสัญญาณโจมตีของข้าศึกด้วยความกระวนกระวายใจ เครื่องบินทิ้งระเบิดเหล่านั้นมองหาเป้าไม่เจอเสียแล้วเพราะผู้นำทางถูกยิงตกไม่รู้ว่าจะปลดระเบิดลงที่ใด ในที่สุดฝูงบินอังกฤษซึ่งประกอบด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดเกือบสี่ร้อยลำก็เปลี่ยนเข็มกลับไปทางตะวันตกเฉียงเหนือ ถ้าชนาเฟอร์ไม่ได้ยิงเครื่องบินนำทางตกและไม่มีการต่อสู้ทางอากาศเกิดขึ้นฝูงบินข้าศึกจะต้องทิ้งระเบิดลงเมืองสตุตการ์ดอย่างแน่นอนและบินกลับอังกฤษโดยปลอดภัย ปรากฏว่าขาดผู้นำทางเท่านั้นทำให้เสียแผนระเบิดที่ปลดทิ้งไปนั้นตกลงในทุ่งหญ้าและป่าซึ่งไม่มีคนหรือสถานที่สำคัญอยู่เลยชนาเฟอร์ได้ช่วยให้เมืองสตุตการ์ดปลอดภัยจากการถูกโจมตีเขาบินกลับฐานด้วยเครื่องยนต์เครื่องเดียวและลงสนามอย่างปลอดภัย ในเวลาต่อมาวันที่ เก้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เขาได้ยิงเครื่องบินข้าศึกตกเป็นลำที่ หนึ่งร้อย และในวันที่ สิบหก ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เขาได้รับเพชรฝังช่อชัยพฤกษ์ประกอบเหรียญกล้าหาญนับเป็นนายทหารคนที่ ยี่สิบเอ็ด แห่งกองทัพเยอรมัน วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เรืออากาศเอกไฮสนาเฟอร์ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บังคับฝูงบินลาดตระเวนกลางคืนที่ สี่ หก พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ในระหว่างการต่อสู้ทางอากาศเป็นเวลา หก นาที เขายิงเครื่องบินแลงคาสเตอร์ตก สาม ลำ เขาเป็นนักบินกลางคืนที่ยิงเครื่องบินข้าศึกตกมากที่สุดของกองทัพอากาศเยอรมันคือ หนึ่งร้อยสาม ลำ หลังจากที่เขายิงเครื่องบินข้าศึกตกเพิ่มขึ้นอีกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ เขาก็ได้รับการเสนอให้เลื่อนยศเป็นนาวาอากาศตรี ซึ่งได้รับอนุมัติเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม เขาเป็นนาวาอากาศตรีเมื่ออายุเพียง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ฝูงบินทิ้งระเบิดอังกฤษฝูงใหญ่บินจากฝรั่งเศสไปทางเบอร์ลิน ชนาเฟอร์ได้ขึ้นบินสกัดกั้นเป็นสามารถได้ยิงเครื่องบินทิ้งระเบิด สี่ เครื่องยนต์ตก แปด ลำในการรบ ยี่สิบหก นาทีแรก และยิงตกเพิ่มอีก สอง ลำในการบินเที่ยวที่สองของคืนนั้น เขาคนเดียวทำลายหมู่บินข้าศึกทั้งหมู่พินาศยับเยิน แต่เยอรมันได้ตกเป็นฝ่ายรับสงครามมาตั้งแต่ปีที่แล้วคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ถึงแม้ชนาเฟอร์จะปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดความสามารถเพียงใด เขาก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงรูปของสงครามได้ ชนาเฟอร์ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงสุดท้ายของสงครามอย่างเต็มที่ เขายิงเครื่องบินข้าศึกตกทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ลำ ก่อนที่เยอรมันจะยอมแพ้สงคราม ชนาเฟอร์กลายเป็นประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่ง เขายังคงนึกถึงอดีตอันรุ่งโรจน์ของเขา นึกถึงการเสี่ยงชีวิตเพื่อปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย มันก็น่าภาคภูมิใจไม่น้อยเลย วันที่ สิบห้า กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ชนาเฟอร์ขับรถยนต์ส่วนตัว บนถนนสายบอร์โดเบียริส มาด้วยความเร็วปกติ ทันใดนั้นมีรถบรรทุกคันหนึ่ง ขับออกมาจากถนนเล็กๆข้างทาง ขวางถนนใหญ่ทั้งคัน ชนาเฟอร์เหยียบเบรกเต็มที่ แต่ฤดูร้อนปีนั้นอากาศร้อนมาก จนผิวถนนซึ่งเป็นยางมะตอยลื่นมาก ทำให้รถของเขาพุ่งเข้าชนรถบรรทุกเต็มที่ ตัวเขาเองได้รับบาดเจ็บสาหัส รถพังยับเยิน ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ได้รีบนำร่างที่ไร้สติส่งโรงพยาบาล แต่ในที่สุด นาวาอากาศตรีไฮวูฟกังชนาเฟอร์ ปีศาจแห่งความมืด ผู้เก่งที่สุดในโลกก็ถึงแก่กรรม เพราะฤทธิ์บาดแผลที่ได้รับเมื่ออายุ ยี่สิบแปด ปีเท่านั้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ